ยางแท่นเครื่องรถมีหน้าที่รับน้ำหนักในการบิดตัวเมื่อเราเร่งคันเร่ง หรือเบาคันเร่ง หรือการเชนเกียร์ ตรงนั้นคือหน้าที่หลักสำคัญของมันมากกว่าการรองรับน้ำหนักตัวเครื่องยนต์เอง เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันว่า เจ้ายางแท่นเครื่องเนี่ย เวลามันเสียแล้วเราจะสังเกตได้ยังไงก่อนที่มันจะลุกลามใหญ่โตทำให้ทั้งหมดเสียหายไปด้วย เมื่อคุณสตาร์ทเครื่อง เดินเบาเปิดแอร์เปิดไฟหน้าด้วยก็ยิ่งดีนะครับ ความรู้สึก จำความรู้สึกวันแรกที่รับรถมาได้ไหมมันจะนุ่มๆ นิ่งๆ เงียบๆ พอมาวันนี้มันเริ่มสั่นหรือยังพวงมาลัยสั่นไหมคอนโซลสั่นไหมด้ามเกียร์สั่นไหม อะไรก็ตามแต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่าสั่นมันไปแล้วครับ มันไปแล้วในที่นี้หมายถึงเจ้ายางเนี่ยเขาสร้างมาเพื่อ soft แรงเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เวลาเดินเบาเนี่ยมันจะเกิดอาการสั่น แต่เจ้ายางตัวเนี้ย มันทำหน้าที่ soft แรงเอาไว้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเริ่มรู้สึกสั่นเขาละครับ เริ่มขาดแล้ว